ถึงเวลาแล้วหรือยังที่สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยจะบังเกิดขึ้นเป็นจริง เข้ามาในชีวิตเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายนะคะ ให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่าน ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะแม่หมออยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานอนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ แม่หมอเชื่อว่าเราต้องมีบุญสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะ จึงได้มาพบจึงได้มาเจอ จึงได้มาฟังคำทำนายจากไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะคะ พบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะนะคะ เห็นตัวเลขอะไรเป็นตัวเลขแรกขณะที่เปิดเข้ามาเจอคลิปแม่หมอกี่โมงกี่นาที แม่หมอถามตัวเลขทุกวันเลยนะคะแม่หมอเชื่อว่ามีพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจักรวาลท่านส่งสัญญาณบางอย่างผ่านพลังงานตัวเลขเหล่านี้มาถึงคุณนะ คุณลองสังเกตดูนะว่าช่วงนี้คุณจะเห็นตัวเลขอะไรซ้ำๆหรือเปล่านะคะ หรือคุณเห็นตัวเลขอะไรบางอย่างแล้ว เอ๊ะตัวเลขนี้เหมือนมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับดวงชะตาของคุณนะนะคะ คุณลองสังเกตดูนะแม่หมอเชื่อว่าเป็นตัวเลขที่เปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับคุณนะคะ วันนี้แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานใช้ไพ่สำรับนี้ซึ่งเป็นสำรับเดียวกันกับพลังงานเมื่อวานนะคะ ใครที่เข้าไปฟังคลิปเมื่อวานอาจจะงงๆตอนไพ่ใบสุดท้ายที่ถูกตัดจบไป เมมโทรศัพท์แม่หมอเต็มอีกแล้ว วันนี้นั่งลบคลิปทั้งวันเลยนะคะ อาจจะต้อง กัดฟันนะคะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วจริงๆนะคะ เหมือนแบบเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะ แม่หมอก็เลยตั้งจิตตั้งใจว่าอยากจะมาเปิดพลังงานไพ่วันนี้ต่อเนื่องจากคลิปของเมื่อวานนะคะ ให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านสื่อมาให้กับดวงชะตาของคุณว่าถึงเวลาแล้วจริงๆใช่ไหมที่สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยจะบังเกิดขึ้นเป็นจริงเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะคะ ถ้าพลังงานไพ่วันนี้นะคะ ที่แม่หมอเปิดขึ้นมาใบใด คุณฟังแล้วตรงนะคะ ตรงกับชีวิตคุณตรงกับสิ่งที่คุณเจอคุณเป็นนะคะ เคยเป็นมาหรือคุณกำลังรู้สึกเป็นอยู่นะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นได้นะ ถ้าตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าพลังงานไพ่วันนี้เป็นดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้วันนี้ ว้าว เมื่อวานนะ เมื่อวานไพ่ใบสุดท้ายใครจำได้นะคะ ว่าเป็นไพ่ราชาเหรียญ นะคะ วันนี้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สิบเหรียญแม่หมอมั่นใจว่าคลิป ที่คุณฟังเมื่อวานกับวันนี้พลังงานต่อเนื่องกันมากนะคะ เพราะแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ตั้งใจไว้แล้วว่าขอพลังงานที่ต่อเนื่องกันนะ เพราะว่าคลิปเมื่อวานเหมือน เหมือนยังมันจบแบบตัดถูกตัดไปอะนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เหรียญสิบเหรียญต่อจากพลังงานราชาเหรียญเมื่อวานเลยจริงๆค่ะนะคะ มั่นใจได้เลยว่าถึงเวลาแล้วแหละ ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณน่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนารอคอยเรื่องใด ให้คุณรู้ไว้เลยว่าไพ่สิบเหรียญเป็นพลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวย มหาเศรษฐีนะคะ ผู้ใจดีใจบุญนะ สิบเหรียญคือความสุขความสำเร็จ คุณเห็นไหมว่าแบบเนี่ยนั่งเหมือนนั่งชิลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กว่าต้นไม้ต้นนี้ จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ผ่านแดด ผ่านร้อน ผ่านฝน ผ่านพายุ นะ หยั่งรากลึกลงไปใต้ผืนดินเนี่ย ไม่ธรรมดานะ กว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ได้เปรียบเทียบเหมือนชีวิตของคุณเองก็เช่นกัน กว่าจะยืนอยู่บนจุดเนี้ยที่เป็นตัวคุณวันนี้ได้ โคตรเก่ง โคตรแกร่ง แกร่งมากนะ สู้มาเยอะมากนะ นะคะ อดทนมาเยอะมากนะ อึดถึกทนนี่ต้องใช้กับคุณได้เลยนะคะ คือถ้าไม่อึดไม่ถึกไม่ทนอ่ะ มันไม่ไม่เป็นคุณอ่ะ จริงๆนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่กล้าที่จะบางครั้งคุณกล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะเสี่ยงอะไรหลายๆ ครั้งในชีวิตของคุณมาแล้วนะคะ คุณรับมือกับสถานการณ์หลายอย่างได้ดี คือไพ่ใบนี้สื่อมาในเรื่องตัวตนของคุณที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่ใช่คนที่ เหมือนตัดสินใจอะไรเร็วแบบ ไม่ใช่คนที่ใจร้อนขนาดนั้นน่ะ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันอาจจะ มีบางสิ่งที่มันมาแทรกวาระกรรมมันมาแทรกทำให้คุณประมาทพลาดพลั้งผิดพลาดอะไรบางอย่างมาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ อาจจะเคยเสียสูญเสียเงินเนี่ยนะคะไพ่เงินขึ้นมากว่าที่จะเก็บสะสมมาขึ้นมาได้เนี่ยเห็นไหมคะ กว่าที่คุณจะเก็บสะสม กว่าที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัว กว่าที่คุณจะสร้างความสำเร็จขึ้นมาในชีวิตของคุณได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ง่าย แต่มันอาจจะเคยสูญเสียไป มันอาจจะเคย ต้องแบบต้องจ่ายเงินออกไปเยอะๆ คุณอาจจะลงทุนอะไรไป แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังมาก่อน ไม่ว่าจะลงทุนกับกับการที่คุณลงทุนทำธุรกิจจริงๆ หรือลงทุนกับการที่คุณไว้ใจใครมากๆก็ตามนะ มันอาจจะเป็น มันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจของคุณมาก่อน แต่วันนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณสะสมทรัพย์เนี่ย คุณเห็นไหมคะว่า เอ่อ เหรียญเนี่ยอยู่ในใจกลางต้นไม้นะคะ แล้วก็งอกเงยขึ้นไป เป็นพลังงานของความมั่นคงหนักแน่น มันจะไม่มีใครมาเอาอะไรจากคุณไปได้อีก เพราะคุณจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว <laughs> คุณจะไม่ยอมนะคะ คุณจะปกป้องสิทธิตัวเอง คุณจะปกป้องความรู้สึกตัวเอง คุณจะ คุณจะปกป้องทรัพย์สินของตัวเองไว้อย่างดีแล้ว ถ้าวันนี้คุณได้ ถ้าวันนี้คุณได้ทรัพย์สินนั้นกลับคืนมา ถ้าวันนี้คุณได้ความสำเร็จนั้นกลับคืนมา ถ้าวันนี้คุณฟื้นตัว ฟื้นฟูตัวเองได้อีกรอบ คุณจะไม่มีวันที่จะปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นแบบเดิมๆที่ในชีวิตคุณผ่านมาอีกแล้ว ที่แม่หมอเห็นนะ เป็นอย่างนั้นนะคะ ถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ ไพ่ใบที่สองที่คุณได้วันนี้ ไพ่ The Lover นะคะ The Lover เป็นพลังงานความรักความเมตตา คุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะ ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยรักใครก็รักเกิน รัก รักจนลืมรักตัวเองก็มีนะคะ แต่บางครั้งคุณก็เต็มใจที่จะรัก คุณก็เต็มใจที่จะให้ คุณก็เต็มใจที่จะหวังดี คุณก็เต็มใจที่จะปรารถนาดี คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากมีปากเสียงอะไรกับใคร บางทีคุณอาจจะ คือคุณอาจจะยอมที่จะเหมือนให้คนอื่นเขาคิดว่าคุณ เออ รู้ไม่เท่าทันเขาก็ได้นะ คือบางทีคุณอาจจะทำเหมือนคุณไม่ ไม่รู้อะไร ทั้งๆที่จริงๆคุณรู้ทุกอย่าง คุณรู้ทุกเรื่อง เอ่อ แม่หมอยกตัวอย่างให้ฟังนะ คือลักษณะตัวตนของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงๆแล้วคุณอ่านใจคนเก่งมาก คุณอ่านใจคนออก คุณ คุณดูคนเป็น แต่บางทีคุณอาจจะอยากทดสอบคน คุณอาจจะอยากจะดูใจคน แล้วพอคุณดู ดูแล้ว รู้แล้ว บางทีคุณจะไม่พูดด้วยนะ บางทีคุณจะไม่พูด คุณจะไม่เอ่ยปากด้วยนะ คือวันนี้เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ แต่คุณจะถอยออกมาจากคนที่คุณรู้แล้วว่าเป็นยังไง คุณจะทำให้เขาเข้าใจว่าเขาเก่ง เขาดี เขา เขาเลิศกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ในบางพื้นที่ในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่มีคนยอมรับนับถือคุณ คุณเป็นคนที่มีคนให้ความเกรงใจคุณอย่างมาก คุณเป็นคนที่แสดงศักยภาพของคุณได้เต็มที่เลย แต่ในบางพื้นที่คุณไม่สนใจ คุณจะไม่ได้ คุณจะไม่ได้โอ้ โอ้อวดอะไร คุณจะไม่ได้คุยขี้โม้อะไรเลยนะคะ บางคนเขาข่มคุณพูดไปเถอะคุณก็ไม่สนใจ แต่คุณรู้ว่าคุณเป็นยังไง จริงๆคุณเป็นคนที่ให้ความรักความเมตตากับคนอื่นได้ ได้อย่างที่สุดเลยนะ แต่บางคนเขาก็แบบไม่ได้เห็นสิ่งที่คุณมี เขาไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณมี คุณก็ไม่สนใจนะคะ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลมากๆด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่บางคนปิดทองหลังพระ ทำความดีไม่ต้องป่าวประกาศ ทำความดีไม่ต้องบอกใคร หรือทำความดีโดยไม่ ไม่เคยหวังผลตอบแทนอะไรนะคะ เออ หรือบางครั้งคุณก็ไม่ต้องการให้เขามา มารู้ด้วยว่าคุณเป็นคนทำสิ่งนี้ให้ อะไรแบบนั้นนะคะ หรือบางที เอ่อ ถ้าคุณอยู่ในองค์กรที่ทำงาน หลายๆครั้งมีคนเอาผลงานคุณไป หลายๆครั้งมีคนที่เขาแบบ เออ อ่า โยนงานมาให้คุณทำเยอะมาก ทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ หรือว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องของคุณ ในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องคุณก็ต้องเข้าไปเกี่ยวเข้าไปข้องเข้าไปรับผิดชอบ เนี่ย เป็นอย่างนั้นนะ คุณเคยเจอเรื่องราวแบบนั้นมาไหมคะ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าพลังงานเหล่านี้ที่เป็นคุณ เป็นคุณตอนนี้ เป็นคุณเช่นนี้ คือพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน ท่านรักมาก ท่านเมตตามากนะคะ ท่านบอกว่าพลังงานคุณส่องสว่างมากๆนะ ไพ่ใบที่สามที่คุณได้นะคะ โอ้โห คุณเห็นไหม พอแม่หมอพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะคะไพ่ Hierophant นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้นะคะมันเหมือนกับว่า เออเหมือนคุณกำลังเป็นนักเรียนแล้วคุณหรือคุณกำลังเป็นครูที่ช่วยสอนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนนี้หรือคุณอาจจะเป็นคนนี้คุณอาจจะเป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านกำลังสอนบทเรียนอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณท่านกำลังให้คุณพิจารณาทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะ หรือบางคนอาจจะกำลังอยากจะไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมให้กับตัวเองอยากพัฒนาอะไรตัวเองอยู่ณเวลานี้ก็เป็นได้นะคะ บางคนกำลังอยากจะเข้าไปหาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับ บางคนนะคะกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับเป็นครูผู้สอนเป็นคนที่เป็นผู้ให้ เหมือนคุณกำลังจะเป็นผู้ที่พร้อมที่จะเป็นผู้ที่จะให้คนอื่นได้ได้อย่างเต็มที่แล้วคุณถึงพร้อมแล้วความรู้คุณก็ถึงพร้อมสติปัญญาคุณถึงพร้อมเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยคุณก็จะถึงพร้อมด้วย เพราะว่าเหมือนพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลือกคุณแล้วว่าถ้าวันนี้เขาให้คุณมา คุณจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเยอะมาก คุณจะเป็นคนที่เหมือนไปกระจายความรู้เป็นคนที่จะไปกระจายการเป็นผู้ให้ต่างๆคุณคิดไว้แล้วคุณมีไอเดียไว้แล้วคุณเป็นผู้สร้าง คุณเป็นผู้สร้างสรรค์คุณเป็นผู้เหมือน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขบางคนอยากจะไปบูรณะปรับปรุงอะไรบางอย่างบางคนอาจจะอยากไปซ่อมไปแซมอะไรให้กับสาธารณกุศลต่างๆบางคนอาจจะอยากนำสิ่งที่เป็น ความรู้ของตัวเองคืออาจจะใช้แรงใช้ความรู้ตัวเองนี่แหละเพื่อไปช่วยเหลือ ผู้คนหรือไปช่วยเหลือองค์กรสาธารณกุศลต่างๆคุณเหมือนคุณมีจิตเหมือนคุณมีจิตอาสาคุณมีจิตตั้งต้นของการทำความดีไว้ในจิตของคุณเรียบร้อยแล้วแล้วคุณถึงได้คู่ควรกับการที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนารอคอยเพราะคุณถึงพร้อมแล้วจริงๆคุณพร้อมที่จะรับสิ่งเหล่านี้แล้วจริงๆนะไพ่ใบที่สี่ที่คุณได้ว้าว ไพ่โชคมาอีกแล้วนะคะ คุณดูนะว่าไพ่ ไพ่โชคเนี่ยนะคะต้องบอกว่า เหมือนพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยเปิดโชคเปิดดวงเปิดทรัพย์ สิ่งที่คุณให้ไปสิ่งที่คุณเสียไปสิ่งที่คุณแม้แต่แม้แต่ความหวังดีปรารถนาดีของคุณก็คือการสะสมบารมีอย่างหนึ่งนะ ไม่สูญเปล่าไม่หายไปไหนคุณกำลังจะได้รับกลับคืนมาถึงเวลาที่คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยโชคใหญ่กำลังมานะไพ่หนึ่งถ้วยนี้คือโชคใหญ่กำลังมาแล้วดูนะคะเป็นโชคทางการเงิน บางคนนะคะจะได้เจอคู่ครองคนรักที่ดีด้วยนะบางคนจะได้เจอสายเปย์เข้ามาบางคนจะได้เจอคู่รักคู่ครองที่เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สมพงษ์ที่มาเกื้อหนุนหนุนนำกันด้วย จริงๆค่ะมาแล้วมาแล้วช่วยกันหาช่วยกันมั่งช่วยกันมีเป็นแบบนั้นเลยนะ ไพ่ใบที่ห้าอันนั้นสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนมีคู่ก็คือคุณก็คือจะช่วยกันสร้างนะคะจะช่วยกันสร้างช่วยกันพลิกฟื้นชีวิตนะคะหนึ่งดาบการชัดเจนความชัดเจนนะคะคำพูดที่เด็ดขาดคำสัญญาคำมั่นสัญญาที่ซื่อตรงคุณมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงในตัวเองพูดอะไรคำไหนคำนั้นพูดอะไรเอาจริงเอาจังนะคะคือจะไม่เล่นๆนะคือคุณจะไม่ใช่คนที่เล่นๆนะแต่ก็ไม่ใช่คนที่จะซีเรียสเครียดแล้วหน้านิ่วคิ้วขมวดไม่ใช่แต่เวลาถึงเวลาที่เอาจริงคุณ คุณเหมือนคนที่แบบว่าเหมือนพลัง power มันมาจากไหนก็ไม่รู้อะนะคะคุณเคยเห็นไหมเวลาแบบเกิดเหตุการณ์คับขันแล้วยกโอ่งได้นั่นคือคุณเลยนะ เออนั่นคือคุณเลยนะแล้วมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณชีวิตคุณมันเหมือนจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนลอกคราบอะ มันเหมือนการเติบโตอะมันเหมือนสลัดอะมันเหมือนสลัดคราบเก่าๆทิ้งออกไปหมดเลย นะมันเหมือนจะสลัดตัวตนสลัดความทุกข์สลัดความ ความโศกสลัดความเศร้าสลัดวาระกรรมมันจบสิ้นมันตัดออกแล้วอะนะคะ คุณจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้เด็ดขาดมากขึ้นด้วยในช่วงนี้นะ ไม่เอาคือไม่เอาไม่สนคือไม่สนอืมเป็นแบบนั้นเลยนะไพ่ใบที่หกที่คุณได้ราชาถ้วยมานะ ไพ่ราชาถ้วยต้องบอกว่าเป็นคนใจดี คือคุณจะรักษาความดีไว้ดังที่แบบเหมือนเกลือรัก <laughs> น้ำทะเลรักษาความเค็มจะบอกว่าเกลือ เหมือนเกลือรักษาความเค็มนะคะเหมือนน้ำทะเลนะคะที่มีความเค็มก็เป็นเช่นใดก็เป็นเช่นนั้น คือคุณจะรักษาความดีของคุณไว้ได้คุณจะรักษาความเป็นตัวตนของคุณไว้ได้ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่แบบมากระทบคุณแบบ ที่คุณเจอเรื่องหนักๆมาแต่คุณก็จะไม่ได้แบบ ไม่ได้เอา เอ่อความแย่ความแย่สถานการณ์ที่มันแย่นั้นน่ะเหมือนมา เหมือนมาเปลี่ยนแปลงความดีของคุณไปได้คุณเป็นคนที่คิดดียังไงคุณก็ยังเป็นคนที่คิดดีอย่างนั้นคุณเคยให้อภัยอะไรกับใครได้คุณก็ยังเป็นคนที่ให้อภัยได้อย่างนั้นคุณเป็นคนที่แบบ เหมือนหวังดีปรารถนาดีต่อให้มีคนมาทำไม่ดีกับคุณคุณก็ยังรักษาความดีของคุณนั้นไว้ได้อยู่ดีแม่หมอเห็นแบบนั้นนะ มาดูกันต่อนะไพ่ใบที่เจ็ดที่คุณได้ แต่คุณอาจจะแบบ เนี่ยนะคะ no สน no care เขาไป เขาอาจจะกลายเป็นธาตุอากาศในชีวิตคุณนะคะ หรือบางครั้งคุณอาจจะเริ่มปล่อยวางความทุกข์ความเศร้า คุณอาจจะเริ่มปล่อยวางอดีตบางอย่างของคุณลงได้บ้างแล้ว คือจริงๆนะคุณมาฟังแม่หมอเนี่ยนะคะบางคนแบบมามาบอกแม่หมอว่าโอ้แม่หมอ แม่หมอพูดพูดไปเรื่อยหรือเปล่าแม่หมอพูดอะไรแล้วมันไม่เกิดขึ้นเป็นจริงสักทีนะเนี่ยฟังทุกวันเนี่ย <laughs> คุณเชื่อไหมว่าฟังไปเถอะ ให้คุณรับพลังงานดีดีกว่าคุณไปฟังอะไรที่มันแย่ดีกว่าคุณไปฟังอะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆเข้าไปในสมองคุณเข้าไปในจิตคุณ คือแม่หมออ่านไพ่แม่หมอมีความเชื่อในพลังงานไพ่อย่างสุดจิตสุดใจนะ แล้วคุณเชื่อไหมว่า คนที่เชื่อปฏิวัติปาฏิหาริย์มีจริงอ่ะปาฏิหาริย์จึงเกิดกับคนผู้นั้น แล้วมันก็เกิดกับชีวิตแม่หมอจริงๆแม่หมอถึงได้มานั่งพูดกับทุกๆท่านอยู่อยู่ได้ในวันนี้ และแม่หมอเลือกที่จะตัดหลายสิ่งหลายอย่างออกไปที่มันทำให้ชีวิตของเราไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิม บางครั้งเราก็ ถอยตัวเองออกมาเลิกวุ่นวายกับสังคม เลิกวุ่นวายกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น มันเหมือนคุณจะตัดออกเช่นเดียวกัน คุณจะตัดออกเป็น คุณจะวางเป็น คุณจะปล่อยเป็น คุณจะปลงเป็นมากขึ้นนะ แม่หมอเชื่อเช่นนั้น แล้วแม่หมอก็เห็นพลังงานคุณกำลังเป็นเช่นนั้นอยู่จริงๆนะคะ ไพ่สอง ไม่ใช่สองสินะคะกำลังจะพูดว่าเลขสองนะคะไพ่ Temperance นะคะ พลังงานไพ่ Temperance ขึ้นมานะ เป็นพลังงานที่มันเหมือนหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน คุณเห็นไหมว่า Infinity ไม่มีสิ่งใดคงอยู่คงที่เสมอไปหรอกนะคะ อะไรบางอย่างมันผ่านเข้ามามันก็จะผ่านไป ความทุกข์ก็เช่น ความทุกข์ก็เช่นนั้น ความสุขก็เช่นกัน นะแม่หมอไม่ได้บอกว่าโอ้วันนี้นะ คือคุณจะอยู่แบบเหมือนแบบคงทนถาวร เอ่อมีเงินแล้วมันก็จะไม่หายไปไหนเลยนะคะ มันไม่มีทางเป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะโลกใบนี้คือสัจธรรมของความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ถ้าคุณเข้าใจเช่นนั้น คุณจะไม่ทุกข์กับอะไรอีกเลยนะ คือจิตของคุณจะรู้สึกแบบเหมือนผ่องใส เย็น เย็นแม้กระทั่งวันที่แบบมันเหมือนกับว่ามีไฟลุกท่วมคุณอยู่อะมันจะรู้สึกว่าเออแบบไฟนั้นมันก็มันก็สามารถที่จะให้ความอบอุ่นกับเราได้ บางทีเราก็ต้องการไฟเพื่อที่จะปลุกตัวเองให้ให้ตื่น เพื่อสร้าง passion เพื่อสร้างเป้าหมาย เพื่อสร้างแรงผลักดันให้ชีวิตของเราเหมือนกัน บางครั้งน้ำเข้ามา จริงๆ พลังงานน้ำเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่พลังงานความเย็นใจชื่นใจ แต่สามารถที่จะเป็นโอ้โหแรงพายุกระหน่ำเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งดีทั้งมีดีในเสียมีเสียในดีเสมอ อย่ามองเป็นความทุกข์ว่ามันเป็นความทุกข์เสมอไป มองความทุกข์ให้มันเป็นสิ่งที่มันมาสอนใจคุณให้ได้ มองความทุกข์ว่ามันเป็นครูของคุณให้ได้ ขอบคุณแม้กระทั่งคนที่เขาทำแย่ๆกับคุณให้ได้ ขอบคุณแม้กระทั่งสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าอยู่ขณะนี้ ขอบคุณสิ่งที่คุณเจอเรื่องหนักๆหนักหน่วงมาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ณขณะนี้หรือที่ผ่านมาให้ได้ แล้วคุณจะผ่านได้ เชื่อไหมหมอนะ ขอบคุณมันให้ได้ กล่าวขอบคุณ อย่าเพียงแค่ขอบคุณในเรื่องที่ดี จงขอบคุณแม้กระทั่งเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตของคุณให้ได้ แล้วคุณจะผ่านได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกเรื่องนะคะ สุดยอดพลังงานมากนะวันนี้ ไพ่สิบถ้วย คุณดูนะดอกบัวเบ่งบาน สายน้ำไหลลงมาสายรุ้งขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเป็นสวนนะคะ ที่สวยงาม พลังงานชีวิตของคุณมันเหมือนกับว่าเส้นทางชีวิตของคุณนับจากนี้ ถึงเวลาแล้วนะคะ พลังงานต่อเนื่องจากเมื่อวานจริงๆนะ คือถึงเวลาแล้วที่สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยเกิดขึ้นเป็นจริงแน่ๆ สิบวัน สิบสัปดาห์ สิบเดือนนับจากนี้ไม่เกิน ให้คุณอธิษฐานจิตเอานะ ให้คุณอธิษฐานจิตเอา แม่หมอเชื่อมั่นว่าจะบังเกิดเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆนะคะ ราชาไม้เมื่อวานได้ราชาเหรียญวันนี้ได้ราชาไม้ การงานของคุณจะเจริญรุ่งเรือง การงานของคุณจะสำเร็จ สิ่งใดที่มันติดติดขัดขัดอยู่ หรือคุณหาทางออกในเรื่องงานไม่ได้ จะบรรลุลุล่วงราบรื่นอย่างสวยงามอย่างงดงามแน่นอนนะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำงานสิ่งใดธุรกิจเรื่องใดหยิบจับอะไรนะ คุณจะจัดการได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆด้วย คุณเป็นคนฉลาด แก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าได้ดีมากๆ ถึงแม้บางครั้งมันจะผิดพลาดบ้าง แต่คุณก็ก้าวข้ามมันมาได้ทุกครั้งและครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ถ้าคุณคิดลงทุนทำอะไรอยู่ให้ให้รู้ไว้เลยว่า สิ่งนั้นจะเจริญงอกเงยงอกงามแน่ๆนะคะ ไพ่วันนี้ดีมากนะ โอ้โห นะคะ สุดยอดความโชคดีของคุณมากๆค่ะ ที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะ แม่หมอขนลุกมาก ได้ไพ่ The Sun เป็นไพ่ใบสุดท้ายคุณเห็นไหม โอ้โหนะคะ พลังงานไพ่ The Sun เป็นพลังงานไพ่ที่ดีที่สุด ในสำรับไพ่นะคะ เป็นพลังงานที่ต้องบอกว่าชีวิตอ่ะมันเหมือนมีขึ้นมีลงเนาะ มันเหมือนพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นะ ถึงแม้วันนี้มันจะดับแสงลง มันจะตก มันเหมือนตกนะ แต่จริงๆมันแค่มันหมุน มัน มันเคลื่อนผ่านเฉยๆอะนะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ มันก็ขึ้นมาใหม่ มันก็เจิดจรัสเฉิดฉายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนชีวิตคุณเลยนะ วันนี้คุณไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้วอะ ชีวิตของคุณมันเหมือนพระอาทิตย์ที่แบบโอ้โหนะคะ ไม่มีวัน มันไม่มีวันตกหรอก มันแค่ดับแสงลงไปชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วมันจะขึ้นมาใหม่สวยงามกว่าเดิมด้วยนะคะ ยังประโยชน์ให้โลกใบนี้และมนุษย์นะคะ ต้องบอกว่าคุณมีภารกิจในคุณในการที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้นะ ทำไมคุณต้องเจอความทุกข์ ทำไมคุณต้องเจอเรื่องหนักหน่วง ทำไมคุณต้องเจอเรื่องแย่ๆ เพราะคุณจะได้ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนที่เขาอยู่ข้างหลังเบื้องหลังคุณ คุณเป็นผู้นำคนได้ คุณเป็นคนที่ สามารถที่จะนำตัวเองได้ นำความคิดตัวเองได้ เปลี่ยนความคิดตัวเองได้ พัฒนาตัวเองได้ และสามารถที่จะไปเปลี่ยนพัฒนาผู้อื่นได้ด้วย คุณไม่ได้คิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครหรอก แต่คุณจะแสดงให้คนอื่นให้เขาได้เห็นว่า คุณ คุณจะแสดงให้คนผู้คนได้เห็นว่าชีวิตของคุณน่ะนะคะ มันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้หรอก บางคนโดนคนดูถูก บางคนโดนคนบูลลี่นะคะ หลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างผ่านมา แต่คุณเชื่อแม่หมอนะว่าถ้าไพ่ The Sun คุณจะเฉิดฉายเจิดจรัสอีกรอบ คุณจะกลับมาฟื้นฟูชีวิตของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งแน่นอน และมันก็ถึงเวลาอันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ สิบวัน สิบสัปดาห์ สิบเดือนไม่เกินนะคะ ถ้าคุณฟังแม่หมอมานะ มีพลังงานตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณวันนี้นะ มีไพ่เลขหนึ่งนะคะ มีไพ่เลขห้า เลขหนึ่ง เลขห้า เลขสิบ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขสิบ แล้วก็เลขหกนะคะ วันนี้ถ้าใครมีเลขตัวตัวเลขเหล่านี้เกี่ยวข้องในดวง ให้คุณรู้ไว้เลยว่าดวงชะตาของคุณคือดวงชะตาวันนี้แน่นอน ขอให้คุณน้อมรับคำทำนายนี้ไว้ได้เลยนะคะ